การเป็นเซลล์อ่ะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก จะขายยี่ห้อไหนก็ได้ มันก็ขายได้เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยจริงเหรอวะ สวัสดีครับ ผมมีนนะครับในช่อง MINI Vocal Story นะครับก็อยู่กับในช่วงของเซลล์ขายรถกันอีกเช่นเคยนะ จากที่ผมได้พูดไปในต้นคลิปนะครับว่าการที่จะเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยมันจะขายยี่ห้ออะไรก็ได้มันก็ขายได้หมดจริงเหรอคือจะว่าจริงอ่ะมันก็จริงนะครับผมจะว่าไม่จริงมันก็ไม่ทั้งหมดเนาะอ่ะกวนตีดิคือผมจะพูดว่าไงดี มันก็จริงครับว่าถ้าคุณขายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรคุณก็ขายได้ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรคุณขายได้หมดใช่ครับมันขายได้หมดแต่ความยากง่ายมันก็อาจจะต่างกันนิดนึงเนาะแล้วก็อยู่ที่การเตรียมตัว แล้วก็อยู่ที่ความเข้าใจของคุณด้วยนะครับว่าคุณเตรียมพร้อมและเข้าใจและมีความรู้มากแค่ไหนนั่นเองเดี๋ยวในวันนี้ในคลิปนี้ผมจะมาย่อยให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันนะว่าสิ่งที่คุณต้องรู้แล้วก็เตรียมตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ครับมันขายได้ทุกแบรนด์แต่ถ้าคุณเลือกสิ่งที่ตรงกับตัวของคุณเองมันจะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นครับและทำให้คุณมีรายได้ที่มากขึ้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าอย่างแรกคืออะไรนะ 1. ยี่ห้อที่จะขายครับเอ้าเห็นไหมเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่ายี่ห้ออะไรมันก็ขายได้ดีกว่าไม่เห็นจะเป็นต้องแบบระบุก็ได้นี่ใช่ยี่ห้ออะไรก็ขายได้ถูกนะครับแต่ว่าการเลือกยี่ห้อนั้นสำคัญนะเหมือนที่คุณจะไปทำงานบริษัทสักบริษัทหนึ่งทำไมคุณยังต้องดูเลยล่ะครับว่าบริษัทนี้มันขายอะไรติดอันดับไหมยอดขายเป็นยังไงสวัสดิการเป็นยังไงใช่ไหมคุณยังต้องดูเลยเวลาคุณจะสมัครงานสักที่หนึ่งอ่ะไม่ใช่คุณจะซีซัวแบบที่ไหนก็ได้ คุณยังต้องดูเลยเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรืองานทุกอย่างนะครับงานอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะดูการชั่งน้ำหนักเสมอว่าเอ้ยถ้าสินค้าเหมือนกันเนี่ยผลิตคล้ายๆกันเนี่ยแล้วคุณจะเลือกยี่ห้อไหนดี คุณจะเลือกทำงานที่ไหนดีทั้งที่ทั้งสองที่ก็ผลิตสินค้าคล้ายๆกัน แต่อันนี้สวัสดิการดีกว่า อันนี้อันนั้นดีกว่าอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นะครับยี่ห้อรถเองก็เหมือนกันนะครับผมว่าคุณเหมาะกับยี่ห้อไหนนะครับอย่าเพิ่งมองอย่างอื่นเนาะว่าตัวคุณชอบยี่ห้ออะไรนะครับถามความชอบตัวเองก่อนแล้วกันเนาะคุณชอบรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมคุณชอบรถจีน คุณชอบรถยุโรปนะครับผมคุณก็ถามก่อนคุณชอบไปฝั่งไหนพอไปฝั่งไหนเสร็จปุ๊บสมมติว่าคุณชอบรถญี่ปุ่นแล้วกัน สมมุติคุณบอกว่าที่บ้านฉันใช้โตโยต้าและฉันก็ชอบรถโตโยต้าอ่ะคุณก็เอาความนี้ก่อนว่าอ่ะคุณชอบนะ คุณเลือกยี่ห้อแล้วฉันเห็นว่าเอ้ยโตโยต้าเนี่ยยอดขายมันดีนะเฮ้ยโตโยต้าเนี่ยเป็นรถตลาดนะแบบว่าติดตลาดดีมากเลยขายง่ายฉันว่าฉันจะเหมาะกับอันนี้มากกว่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมให้คุณมองยี่ห้อด้วยนะ เพราะว่าบางทียี่ห้อก็สำคัญนะครับคุณอาจจะขายยี่ห้อนี้ไม่เก่ง แต่สมมติคุณย้ายไปยี่ห้ออื่นนะครับคุณขายกับขายดิบขายดีเลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นมีส่วนได้เหมือนกันนะครับผมก็ให้เตรียมตัวในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม2นะครับผมก็ในเรื่องของรายได้นั่นเองก็ว่าไงเดียบางที่นะครับผมรายได้ก็จะได้ไม่เท่ากันนั่นเองนะผมก็ขอไม่พูดเปิดเผยเรื่องรายได้อะไรมากนะครับ
Diz, you crazy, dog.
Man, that bitch loaded so fast. I'm like,
แต่ว่าจะบอกว่ารายได้บางที่มันจะได้รับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมบางที่อาจจะได้เป็น step รายคันนะครับสมมติว่าคุณขายคันนี้ใช่ไหมคุณได้เงินเท่าไหร่กับคันนี้แล้วคุณขาย2คันคุณจะได้เงินเท่าไหร่อันนี้แบบนับ step บันไดขึ้นไปนะครับหรือคุณจะขายแบบว่าเป็นแบบว่าส่วนต่างนะครับผมสมมติว่าคุณเหลือเท่าไหร่อันนั้นเป็นส่วนของคุณคุณต้องขายกี่คันขึ้นไปคุณจะได้ส่วนต่างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับนโยบายการ ให้ income แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับว่าแบบยี่ห้อนี้ที่ dealer นี้ให้ยังไงนะครับผมแล้วก็ยี่ห้อนี้ที่ dealer นี้ให้ยังไงคุณก็ต้องศึกษาดีๆนะครับในการสมัครถ้าคุณพอใจกับการที่โอเคถ้าฉันขายแบบนี้แล้วฉันได้รับค่าคอมกลับมาเป็นแบบนี้แล้วคุณพอใจแล้วคุณคิดว่ามันโอเคคุณก็เลือกที่นั้นนะครับผมก็เอาที่แบบรายได้ที่ตอบโจทย์กับตัวเองเนาะกับการทำงานเพราะว่าเราทำงานก็แลกเงินใช่ไหม3ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการต่อยอดนั่นเองนะครับการต่อยอดสำคัญยังไงก็คุณอย่าคิดว่าคุณจะไปขายแค่รถนะครับผมว่าการที่เรามาขายรถเนาะมันไม่ได้ขายแค่รถอย่างเดียวใช่ไหมมันมีส่วนอื่นอีกครับผมมันมีอะไรบ้างการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กฟิล์มสเกิร์ตอะไรก็แล้วแต่พวกชุดแต่งที่มันสามารถขายนอกรายการได้สามารถให้ลูกค้าซื้อแยกก็ได้นะครับผมพวกนี้เป็นรายได้เสริมอีกอันหนึ่งเนาะบางทีแบบอยากได้ชุดแต่งอีกแบบนึงแต่ว่าในศูนย์ไม่มีแต่คุณจัดหาให้ได้คุณรู้แหล่งวันนี้แล้วคุณทำงานในนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคุณก็สามารถตอบสนองลูกค้าได้ใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของประกันครับผมคุณก็สามารถขายประกันให้กับลูกค้าได้ด้วยนะในช่องทางการขายใช่ไหมคุณก็ดูถึงการต่อยอดว่าขายประกันได้อีกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอู่ใช่ไหมครับหรือบริการหลังการขายครับที่คุณแบบดูแลเอง service ของคุณนะครับผมว่ารถยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่คนถ้าเข้าอู่อะไรบ้างรถยี่ห้อนี้ อัตราค่าอะไหล่อยู่อะไรประมาณไหนคุณก็สามารถจะว่าไงดีคุณสามารถแบบว่านำเสนอพวกนี้ได้เพื่อเป็นการต่อยอดนั่นเองนะครับเพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีจุดแข็งและจุดอ่อนไม่เหมือนกันนั่นเองนะก็ลองดูนะครับผมแล้วก็4นะครับผม4นะก็คือรู้วิธีการกระบวนการทำงานของเซลล์ขายรถนะครับผมอันนี้ผมมาพูดถึงเซลล์ขายรถเนาะไม่พูดถึงการขายอย่างอื่นนะครับคุณก็ต้องรู้ก่อนนะครับการที่คุณจะมาเป็นเซลล์เนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าการเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยไม่ต้องทำอะไรบ้างนะครับผมดูจากในคลิปผมก็ได้นะบางอันผมก็พูดไว้ <laughs> โปรโมทคลิปตัวเองปั๊บคุณก็ดูที่อื่นก็ได้เหมือนกันนะไปอ่านโอ้การพันทิปอะไรก็แล้วแต่ได้นะครับว่าการเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยครับเขาทำอะไรบ้างเนาะในวันวันหนึ่งเนี่ยครับผม
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิไนไลลี่ ทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
เขาต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำสเปคต่างๆการคำนวณนะครับผมการคุยกับลูกค้าการทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะคุณก็อาจจะรู้พื้นฐานมาก่อนก็ได้นะคุณดูเบื้องต้นก็ได้ครับอย่างเช่นการคำนวณค่างวดเนี้ยคุณก็ดูในคลิปช่อง MINI Vocal Story ก็ได้นะครับใน EP อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนแล้วกันเนาะ นั่นเองนะครับคุณก็เตรียมตัวมาก่อนนะเพื่อที่คุณมาเรียนรู้นะครับคุณจะได้แบบไม่เจ็บตัวมากนั่นเองคุณจะได้แบบกูมีพื้นฐานมาก่อนอะเวลามาทำงานจะได้สะดวกแล้วโฟล์มากขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปสุดท้าย5นะครับผมทักษะในการเป็นเซลล์ขายรถนะครับผมอันนี้ก็สำคัญเนาะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะขายได้และไม่ใช่ว่าจะขายไม่ได้ทุกคนนะครับผมปรัชญามาเต็มคือมันก็สามารถขายได้ทุกคนนั่นแหละครับแต่อยู่ที่ว่าขายได้มากขายได้น้อยหรือบางคนอาจจะขายไม่ได้เลยก็ได้นะครับซึ่งผมเองก็เคยเป็นใช่เพราะว่าคนเรานะครับมันจะมีงานที่ไม่เหมาะกับตัวเองใช้คำว่าไม่เหมาะจริงนะมันฝึกฝนได้ครับแต่สำหรับบางคนนะเป็นว่าบางคนอาจจะไม่เหมาะกับงานขายเลยก็มีนะครับผมก็คืออย่าเลือกที่จะทำงานนี้จะดีกว่าอาจจะไปขายอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ตอบโจทย์กับตัวเองก็ได้เนาะมันก็มีหลายอย่างนะครับแต่คุณก็ต้องเรียนรู้ทักษะใช่ไหมว่าการเป็นเซลล์ขายรถจะต้องมีอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูดคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดมากก็ได้คุณก็สามารถขายได้สมมติคุณเป็น introvert คุณเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับผมแต่คุณก็สามารถนำเสนอสินค้าขายในสไตล์ของคุณได้เพียงแค่มีทักษะการพูดการโน้มน้าวการปิดการขายนะครับในสไตล์ของตัวเองบางทีการพูดเก่งการพูดมากการพูดไม่หยุดอาจทำให้ลูกค้ารำคาญ อาจจะทำให้ลูกค้ารำคาญก็ได้นะครับคุณอาจจะขายไม่ได้เลยก็ได้หรือถ้าคุณแบบเป็นคนที่ไม่พูดเลยคุณนำเสนอไม่ได้ด้วยคุณก็อาจจะขายไม่ได้เช่นกันใช่ไหมครับโอเคทักษะก็สำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นการพูดนะครับผมการเข้าถึงลูกค้านะครับผมการโน้มน้าวการปิดการขายนะครับผมหรือแม้กระทั่งทักษะการเข้าใจของลูกค้าการวิเคราะห์นะครับผมว่าลูกค้าต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณก็ควรเรียนรู้ทักษะพวกนี้มาเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับบทความหรืออะไรคุณหนังสือก็ได้นะคุณก็สามารถไปอ่านไปติดตามก่อนก็ได้นะครับบอกว่ามีความรู้สมัยนี้มีเยอะนะครับลองไปศึกษาดูนะมีทั้งฟรีแล้วไม่ฟรีแต่ฟรีๆก็ดีนะมีเยอะๆเลยก็มีนะครับผมฟรีๆก็ไปศึกษาก่อนที่จะมาทำงานจริงๆก็ได้นะครับหรือคุณไปเปรียบเทียบไปฟังประสบการณ์จากคนที่เขาเคยทำมาก่อนก็ได้นะครับหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เลือกว่าชั่งน้ำหนักว่ามันเหมาะกับเราไหมทักษะแบบนี้เราควรไปเรียนรู้ทักษะอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะครับผมแล้วก็เข้าใจก่อนที่จะมาเป็นเซลล์ขายรถนั่นเองนะครับซึ่งไอ้พวกเนี้ยสิ่งที่ผมได้บอกไป5ข้อนะครับถามว่ามันจำเป็นไหมมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมเอาคร่าวๆมาเป็น5ข้อนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะครับที่คุณจะต้องมาทำอาชีพขายรถสักอาชีพหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องรู้อะไรบ้างเนาะอย่างน้อยพื้นฐานคุณรู้พวกนี้ไว้ก็ดีนะครับผมทุกข้อเลย 1-5 ถ้าคุณรู้แล้วคุณเตรียมพร้อมคุณมีนะครับโอกาสที่คุณจะมาทำแล้วคุณประสบความสำเร็จหรือคุณมีโอกาสที่คุณจะขายได้มันก็จะมากขึ้นและรายได้ของคุณมันก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณก็เตรียมตัวให้ดีก่อนเนาะเพราะว่าสภาพตลาดมันก็ผันผวนนะครับแล้วแต่เนาะแล้วก็อยู่ที่ทักษะแล้วก็ที่ตัวคุณด้วยนั่นเองนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าบอกว่าอยากให้ใครรู้ความรู้พวกนี้ก็แชร์ให้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจกำลังทำงานเป็นเซลล์ขายรถนะหรือว่าทำงานเซลล์อยู่นะก็ส่งแชร์คลิปนี้ให้ดูได้นะครับหรือถ้าใครอยากติดตามผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ก็กด
Okay.
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะที่จะไม่มีแค่เซลล์ขายรถเนาะจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนของเรานั่นเองนะผมจะทำคอนเทนต์อื่นๆร่วมด้วยนะครับรวมถึงเซลล์ขายรถก็จะถ้านึกอะไรออกก็จะมาทำหรือว่าใครที่ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกไว้ได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ที่ inbox page Facebook นะครับผมหรือจะถามในคอมเมนต์ก็ได้หรือจะถามมาที่ LINE แอดของผมก็ได้นะครับผมซึ่ง LINE แอดผมมันก็เป็นเกี่ยวกับขายรถนั่นแหละของคุณมีน มาสด้าเนาะหรือถ้าใครสนใจนะครับที่จะออกรถนะครับผมมาสด้าหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะจะเป็นมือสองก็ได้ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้คำปรึกษานะครับผมว่าคุณโอเคไหมอะไรยังไงเนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะโอ้ยปวดตาละ <laughs> บ๊ายบาย